สบายดียามแลงๆ เด้อพี่น้อง เฮาก็มาเฮือนป้าเม้าเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ พบพ้อกันอีกแล้วกับทางช่องสาวแพงเด้อพี่น้อง
น่ะ
ลูกค้าป้าเม้ามาพี่น้อง
สบายดีพี่น้องที่ฮักแพง ลูกค้าข่อยมาแล้วได้นี่ มาลองแล้วงามบ่พี่น้อง
หาเด้พี่น้อง เพิ่นตัดฮะ หันทางหลังมาดูเอื้อย หาเด้พี่น้อง งามงามงาม พี่น้อง เฮาก็มาไกลบ่ป้าเม้า
มาไกล มาแต่บ้านนาคูผู้ใด
เอ้า ตะเว็นสิตกแล้ว เจ้าคือมาค่ำแท้
อุ้ย เพิ่นบ่ย่านผู้บ่าวดึงเพิ่นเข้าป่าบ่เนาะว่ะ มากับหลานสามคน
บ่
ย่าน บ่ย่าน มากับหลาน
บ่ย่านผู้บ่าวดึงเข้าป่าบ่เด้ คือมาจนตะเว็นตกเนาะพี่น้อง
หลานเข้าโรงเรียนเนาะลอย หาก็เลิกโรงเรียน
เมือกะไกลเติบเด้อพี่น้องเอ้ย
เออ ว้าย น้าๆ กินไอติมบ่ลูก
นี่แหละเนาะ เพิ่นมาตัด สิ้นเพิ่นก็งามคักอีหลีพู้น
มื้อหน้าลูกค้าข่อยมาอีก
นี่ขนาดบ่แต่งหน้าแต่งตา บ่ได้เสริมสร้อยเสริมแหวนได้นี่พี่น้อง ยังงามเนาะ คันไปเสริมสิส่ำใดเนาะ
ยังโสดเด้อค่ะ ยังโสดเด้อนี่เด้อ
โสดบ่น่ะ
โสด
อ้าย สะพอเด้อสาวจัง
ยังโสดเด้อ ไผสนใจ
เออ
อันผู้นี้ฮู้สึกว่าสิออกนอกหน้าได้ ผู้บ่โสดนี่นะ เพิ่นนะ
เออ งามงามนะพี่น้อง อ่ะ ผู้ใดสนใจมาหาป้าเม้าได้เด้อพี่น้อง
ใครสนใจทักมาเด้อติ
เพิ่นงามเด้อ ตัดสินงาม
เงินบาท
เอาจะลงเพจบ่ เงินบาท
ยูทูบช่องสาวแพง เข้าไปติดตามเด้อ เจ้านี่เอ้ย ข่อยอยู่ไสเนาะ เข้ามาในช่องเอื้อยเห็นเลยเด้อตัว
ช่องใด
สาวแพง
เข้าเบิ่งได้ล่ะ
ยูทูบอะ
แม่น ที่จริง 550 เป็นผ้าไหม
เบิ่งราคาพี่น้อง ลูกค้ากำลังจ่ายเงิน
หักเอานำเพิ่นแต่ 500 เนาะ ค่าประจำ
ปกติ 550
แม่น
ป้าเม้าใจดีแท้
ทั้งผ้าทั้งเสื้อได้ ทั้งค่าตัด ทั้งแพรเฮา
แพรเจ้าบ่ฮะ
แม่น
พี่น้อง แพรกับแพรป้าเม้าเองได้
ปกติ 550 แต่เอาแค่ 500 เพราะว่าขาประจำมาไกลนะคะ ก็เลยให้ค่าน้ำมันไปเลย 1 ลิตร เพราะว่าผู้สาวค่ะ ผู้สาว เว้ย คันเห็นผู้บ่าวเพิ่นแฮงสิ ว้าย แฮงกว่านี้แล้วมันหนักบ่มี
ผู้สาวคือหุ่นงามแท้เนาะ ผู้สาวเนาะ
เฮ้ย แน่นอนเลยเนาะ โอ้ย ข่อยได้สิมีเงินทอนสาวแพง เบิ่ง มีอยู่ มีอยู่
รวมทั้งซิ่นทั้งเสื้อเท่าไหร่ป้าเม้า
920
ไปลบทุนออกก็สิเหลือบ่หลายเด้อพี่น้องผ้าแพรกับเพิ่นซื้อมาเนาะ
แม่น 24,000
ใช่แล้ว เอ้า ป้าเม้าคือได้หลายแท้มื้อนี้ ได้ 900 พู้น ปะ
อ้าว ข่อยเฮ็ดมา 2 วันเลยได้สาวแพง
2 วันบ่นี่
แม่น
2 วันมาลบค่าผ้าออก มาลบค่านั่นค่านี่ สิได้เท่าใดนะ ประมาณ 100 บ่
เนาะ
ถืกได๋ เขาก็บอกว่าป้าเม้าตัดถืก
ตัดถืก
คันแม่นอยู่ฝั่งไทยนี่ หือ เขาว่าจักโตเท่าใดล่ะอยู่ฝั่งไทย
ข้อยคือสิได้หลายอยู่ฝั่งไทย ฝั่งไทยนี่ถามเขาเจ้าคร่าวๆ ว่าตัดซิ่นยังผืน 300
ตัดซิ่นนะ
แม่น อันนี้ตัดผืนละ 100
นี่ก็ป้างานป้าเม้าก็ยังคาอันจักอยู่พี่น้อง นี่ก็บ่ธรรมดา งามเนาะ
ถืกอยู่บ่
คิดถืกอยู่บ่ คิดใหม่ดู
เบิ่งก่อนเด้อ เบิ่งก่อน ซิ่นกะ ถ้าเป็นป้าเม้าเป็นหยังจั่งได้ถืกพี่น้อง มันอยู่บ้านนอก ถ้าเป็นอันฮ้านไฮโซ เขาเจ้าสิเฮ็ดฮ้านสิหรูๆ แหน่ มีหุ่นโชว์ มีอีสังหั้นนะ อยู่ในเมือง
จะเปิดไฟให้เราเลยห้อง
กะสิได้อยู่ผืนอัน เขาหยิบผืน 500 ได้นี่
อยู่เมืองค่ะ
แม่น ฮ้านไฮโซเขาเจ้านะ
แม่น
ที่เขาเจ้าแต่งฮ้านดีๆ แหน่นะ นี่หยิบคือกันกับป้าเม้านี่ ผืน 500 บาท ผืนละ 1,000 ค่าหยิบนะ
แม่น
ค่าตัดเสื้อก็มีแต่ค่าตัดก็โตเป็นพัน โต 1,000 บาท 2,000 ผู้ใดค่าตัดนะ
พี่น้อง คันป้าเม้าสิปะเฮือนไปเอาเงินพู้น เพิ่นบัดคิดฮอดเฮือนเพิ่นเนาะ บ่ได้ บ่ได้เพิ่นนะ
บ่ ป้าเม้าบ่มีทุนสิไปตั้งฮ้านนั่นแบบหรูๆ ดอกพี่น้อง
เออ จั่งซั่นบ่
แต่ว่าสีมือก็แม่น กะสีมือกะอันเดียวกัน เขาเจ้าอะ เขาเจ้าเอามาให้เบิ่ง
ข้อยว่าเจ้าบ่อยากถิ่มเฮือนเนาะ ถ้าแท้แม่นเจ้าบ่มีทุนไปเนาะ
บ่มีทุน ข้อยบ่มีทุนตั้งฮ้านหรูๆ เขาตั้งฮ้านหรูๆ มีหุ่นโชว์ มีผ้าไหมโชว์ แล้วก็มีอันติดแอร์ให้แขกนั่งพู้น ผืนละ 1,000 เขาหยิบนี่ ซิ่นแบบนี้นะ
ป๊า ผืนละ 1,000 เนาะพี่น้องเนาะ
ตัดเสื้อคือข้อยตัดน่ะก็โตละ 1,000 ค่าตัดน่ะ พี่น้องเอ้ย
ป้าเม้าตัดน่ะ
อันนี้มันบ้านนอกเฮา หยิบอยู่ในเฮือนในซาน
แพกะแพป้าเม้าเองเนาะ แพตัด ข้ามมืออีก
หยิบอิงตามโหมดมัน อันนี้โหมดเรียบ
ๆ โต 500 เองเนาะพี่น้อง
อันโหมดนี่ป้าเม้าบ่เจ็บหัว ป้าเม้าเลยลดให้เพิ่น
<laughs> บ่เจ็บหัว
แม่น อันโหมดเจ็บหัวยากๆ กะเอาเพิ่มแล้วเนาะ เบิ่งหาถุงมาใส่ให้เพิ่นก่อน
เจ้าได้มาจักผืนซิ่นเจ้านะ
เอามาสี่
พู้นพี่น้อง สี่ แม่นเบิดบ่นำเจ้านะกะ
แม่นเบิด
เพิ่นลืมเอามาอีกสองผืนเพิ่นว่า
ลืมอีกสองผืน บางแน่มาฮอดพี้เลย ลืมซิ่นนี่
โอ้ย
จักมื้อใดแล้วสิมาอีกเด้อ
ว่างๆ จั่งมา
ขาประจำเด้นี่
ขาประจำ
ตัดอยู่ไสก็บ่คัก
นั่น ฟังนะพี่น้อง
ต้องมานี่
เพิ่นนะ ป้าเม้าได้คะแนนเด้อพี่น้อง
มานี่ละเป๊ะโลด
นั่น
งาม ตัด
เงินทอนเนาะ ขอบใจ
สาวแพงมาว่าสิชวนป้าเม้าเฮ็ด ให้ป้าเม้าเฮ็ดอันผัดผักบุ้งให้กินพี่น้อง มาบัดมาเจอลูกค้าเนาะ
อีกแล้วพี่น้อง
ป้าเม้าเจ้าเฮ็ดเป็นบ่ ผัดผักบุ้งไฟแดงลุกบึนๆ นะ
จัก ข่อยเฮ็ดไฟลุกบ่เป็น ข่อยเป็นแต่ผัดให้มันสุก
เขาคือเฮ็ดอันไฟลุกเป็น
จักแล้ว ข้อยก็บ่จัก
เนี่ย ได้จังสิเป็นผักบุ้งไฟแดงซะ
มันบ่จักแดงก็ยามแล้ว มันแดงอยู่ก้นกระทะ
<laughs> พี่น้องเอ้ย เฮามาตอนมืดๆ เนาะ ตอนนี้กำลังหาอยู่หากินแลง
ค่ำโพดเด้อเคย
ค่ำหาแล้วสิกินแลงเนาะพี่น้อง
โอ้ย แลงกะ
ได้จึงบ่บอกกันมีผักกาดซอกบ่
มันบ่ได้บง
โอ้ย จนว่ามันแก่ซั่นก็ไปผัดกินแล้ว
พี่น้อง อันนี้อาข่อยขยันคัก ใช้ผักบุ้งเจ้านะอา
สมาสร้างเฮ็ดแท้
ผักกาดจนมันเป็นดอกคืออันบ่ปาก คือบ่เก็บไปให้กินแน่
นี่พี่น้อง นี่แหละอันที่ป้าเม้าอันบ่ได้ปลูกผักเองนะ
กินในนี้
มีผู้ แม่น้องจ้าเพิ่นว่า เพิ่นว่าแนวใด เว้าดูแม่น้องจ้าเว้าเองจังได๋ เอฟซีสิบ่เชื่อข่อย
โอ้ย ป้าเม้าอยู่ผู้เดียว
โอ้ย แปลว่าหันไปทางเพิ่น
เดี๋ยวเพิ่นยังอีหยัง เดี๋ยวเพิ่นสิมา อ้าว
สบายดีพี่น้องทุกคน ป้าเม้านะเพิ่นอยู่ผู้เดียว ข่อยเลยบ่ให้เพิ่นปลูกผัก เพิ่นมากินนี่ก็ได้ว่ะ ต้องปลูกกะยาดอกว่ะป้าเม้าเอ้ย
ป้าเม้าบ่ได้ขี้โม้เด้อพี่น้อง เรื่องจริง
เรื่องจริง บ่ได้ขี้โม้ดอก มีหยังก็กินนำกัน
อันผู้บ่อยู่ผู้เดียวนี่มีแต่ให้ซื้อพี่น้องเอ้ย ข่อยละนาย ไปยามใดเอื้อยแพงซื้อซอยแน่ ส้มผักเสี้ยนก็ซื้อซอยแน่เอื้อยแพง ผักกาดก็ซื้อซอยแน่ ผักหอมป้อมก็ซื้อซอยแน่ อุ้ย อยู่กับผัวกับเมียนี่มีแต่ซื้อแล้วพี่น้อง
เออน่า โอ้ย สาวแพง
ป้าเม้านี่โชคดีอยู่ผู้เดียว
สาวแพง เขาเจ้าจะกินซื่อๆ เจ้าก็มาขอเอาอยู่สวนสาวแพง
ขอก็ได้
ว่าอันใดก็ได้
ซื้อก็ขาย
โอ้ย บ่มีเวลามาขอพี่น้อง
นั่น
อาก็บอกอยู่ คันบ่อยากซื้อไปเอาอยู่สวนเด้อเพิ่นว่า
ป้า ผักบัวเพิ่นกำลังเริ่มงามสาวแพง
เออน่า ผักหยังก็งามหั่นน่ะพี่น้องเอ้ย
เก็บเอาเด้อ อยากได้ผักหยังเด้อ
ป้า หากะมา
เฮาสิหลีขี้ตา เฮาสิหลีขี้ตาผักบัวนี่แหละ
อยากหลีขี้ตา
นี่พี่น้อง เขาเอิ้นหลีขี้ตาเด้ออันนี้นะ เนาะ
อันนี้เฮาสิเก็บไปไว้ลวกจ้ำแจ่วมื้ออื่น
ป้า อา ผักสลัดเจ้าก็มีละอา
ลกเฮ็ดหยัง
เจ้าบ่อยากพันข้าวปุ้นแน่บ่ ผักสลัดนี่
อา พันข้าวปุ้นกินนะอา
อยากพันก็พันโลดแล้ว
เจ้าอยากอยู่ คืออยากอยู่บ่
บ่อยากมันมีกินอยู่จังซั่น
โอ้ย บ่อยากมีกินอยู่จังซั่น จักเว้าแนวใด
โอ้ย ได้เงินก่อนเด้อ หยิบผ้ากำลังเริ่มอันน่ะ ซื้อมาพันสู่กินดอก
เว้ามาเฮากะกลืนน้ำลายเลยกับพันข้าวปุ้นนี่
เออ พี่ผัก โอ้ย จักมื้อก่อนเด้อซั่นน่ะ
นี่ เจ้าคือบ่เฮ็ดอ่อมแหน่ อันนี้นะผักกาดนี่ นี่นะ โตมันแตกขึ้นนี่ เนาะพี่น้องเนาะ กำลังงาม
เอาดอกมันปลูกปีหน้าอีก เอาหมากมัน พี่ โตสิออกนี่ โตมาขึ้นใหม่นี่
เจ้าบ่เฮ็ดน้ำผักบ่ดอกมันนั่น
อ่ะ ตกลงสาวแพงน่ะ สิให้ผัดผักบุ้งบ่ให้
ผัดผักบุ้ง พ่อใหญ่บอยลาวว่าอยากผัดผักบุ้งไฟแดงเด้
ผักบุ้งก็เด้อ
ข้อยว่าสิไปหาป้าเม้าก่อนเด้อ ลาวผัดเป็นอยู่บ่ผักบุ้งไฟแดง
จักไฟแดงไฟหยังแล้ว ข้อยก็ผัดใส่ไฟนั่นแหละเนาะ มันสุกแล้วก็กิน ข้อยบ่จักไฟดงไฟแดงอีหยัง
บ่จักสูตรมันเนาะ
ข้อยก็ตำพริกกระเทียมแล้วก็ใส่เต้าเจี้ยวลงไป นัวๆ แซ่บๆ กิน ข้อยกินบ่ยากได้เว็นนี่ ข้อยก็กินกับตำหมากม่วงกับหลานข้อย น้องเนตร น้องน้ำ แล้วก็แม่น้องจ๋าเนาะ เพิ่นมีแต่หดกลางคืน
หดกลางคืนได้ อันอาข่อยนะพี่น้อง หดกลางคืนแล้วมันจังสิบ่เหี่ยว
เพิ่นเวียกหลาย
เวียกหลายพี่น้องเอ้ย
ผู้แนมไปเฮ็ดคุมมุมอยู่ผู้พี่น้องผู้
กลางเว็นผู้ซอยข่อยได้หาเพิ่นหยิบตะขอกลางเว็น เพิ่นไปเมือไฮ่เมือนา โอ้ย หลายเวียก หลายเวียก
อันนี้เฮามากลางคืนเนาะพี่น้อง วิวมันก็สิบ่ค่อยเห็นเนาะ อ่ะ จับเอาแต่ป้าเม้าอันนี้แหละ เก็บได้หลายแล้วเฮาก็สิเมือผัดเนาะ
หลายเวียกหลายงานคนผู้เดียว
ถ้าเบิ่งตอนผัดเนาะพี่น้องบัดนี้เนาะ
โอ้ย สาวแพงเจ้าก็มาค่ำแท้ๆ จนบ่เห็นสวน
โอ้ย ข้อยก็ยังให้ฟัง
มื้อใหม่จังมาเช้าๆ เด้อ สาวแพง
ฟังเหตุผลข้อยนะ ข้อยเฝ้าฮ้าน ลูกข้อยก็ไปโรงเรียน ผัวข้อยก็ไปเฮ็ดเวียกรวม
หดก็บ่เปิดมาหา
เปิดไปแน่ เขาก็
คันข่อยอันบ่อยากให้ FC เบิ่ง ข่อยบ่ลงทุนดอก อันนี้ข่อยอยากให้เบิ่งพี่น้อง
วิถีชีวิตข่อย ครอบครัวข่อยนะเวาะมันเป็นจังซี่บ่
นี่แหละพี่น้องเอ้ย หดก็ได้ นี่
ว่าจะกู
ทำมาปี
บ่แม่น เพิ่นยังว่าเข้ากล้องพี่น้อง เพิ่นอยู่แจ้ผู้แล่นมาฮอดพี้
ข้อยก็อยากให้พี่น้องเบิ่งคือกันได๋
ข้อยก็ยังมีกำลังใจ
ผู้หดอยู่ภาคกะพุยบ่พี่น้องเอ้ย มา สาวแพงเพิ่นอวยไป
ข้อยก็ยังมีกำลังใจคือกันได๋พี่น้องเอ้ย
เพิ่นม่วนนำป้าเม้าพี่น้องเอ้ย
ก็มีความสุขเนาะ
เพิ่นมีความสุขนำป้าเม้าได้
หดแบบนี้แหละ กลางเว็นไผเฮ็ดเวียกแนวใหม่ ว่าคือบ่อันนั้นเนาะ
พอบ่นางส่ำนี่
เอามันพอกินพออยากเด้อ
เจ้าบ่กินบ่
เอามันพอกินเด้อ อยากก็มาเก็บเอา คันเอาไปละขาย คันมาเก็บเอาในสวนนั่นบ่ขายดอก
เก็บเองนะขายบ่
ก้อยก็สิได้มาเก็บเรื่อยๆ เลยพี่น้องแนวนี้ เอ้า เก็บบ่เลยบ่เลยแล้วสิมาเก็บมื้อพันข้าวปุ้นเอา
เออ
มันจั่งได้กินนำกันเนาะ
พันข้าวปุ้นแล้วมาเอาโลดนี่ สลัดนี่ สิได้ปลูกใหม่อีก
สาว แพงจักมื้อจักแหน่เด้อ นี่มาชมว่ามีผักหยังแหน่หยังแหน่ หลายอย่าง
ข้อยก็พาพี่น้องเข้าบ่อยอยู่เด้ สวนอาข้อยก็มีหลายเนาะพี่น้องเนาะ แต่มื้อนี้
พอ พอพอ
มาค่ำ
ย่านกินบ่เบิด ไป สาว แพง ไป
ป้าเม้าเฮาก็ลงมือเฮ็ดแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นบ่ดังเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เพิ่นบ่ดัง
บ่ดัง บ่ดัง
บ่ดัง เพราะว่าเพิ่นสิฟ้าวเฮ็ดงาน ดังหยัง ดังไฟเด้อพี่น้อง เพิ่นเอาแบบง่ายๆ
เร่งไฟ
เขาเจ้าเฮ็ดแนวใดว่าไฟมันคือลุกกลางหม้อ
ไฟแฮง
ซั่นบ่
ตอกบึ้นเลย เฮ็ดแล้วเฮ็ดมาก็บ่เห็นไฟลุกจักเทื่อ
<laughs> ผัดบ่เคยไฟลุกจักเทื่อเนาะ
ฉุนน่าดูเลย
น้ำตาล ผัดผักบุ้งก็ใส่หมากพริกบ่เอื้อย
รส
สูตรได้นี่
ข้อยเฮ็ดแบบที่เผ็ดๆ จักหน่อย
สาวแพงนะเคยผัดให้เจ้านายกินพี่น้อง
ใส่เต้าเจี้ยว
ผัดใส่แต่เต้าเจี้ยวแล้วก็พอกับน้ำตาลหน่อยหนึ่ง
ผู้บ่มักเผ็ดนะ
เพิ่นบ่กินเผ็ดเนาะ
นิดนึง โอ้ย อยากกินข้าวต้มเด้
เอ้า มันสิเข้ากันติเอื้อย
เข้าหั่นนะ
เนี่ย เจ้าก็ต้มเอาติแป๊บเดียว
เบิ่งซิมก่อน อื้อหือ อร่อยแล้วค่ะ อร่อยแบบผักบุ้ง พอ
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
มันคือบ่สุก
โอ้ย เอาส่ำนี่ละ อันซั่นมันสิบ่แซ่บผักนั่น
เหรอ
แม่นแล้ว สิปอจนว่าแห้งบ่เหี่ยวบ่ สาวแพง
เบิ่งใกล้ๆ ก็สุกอยู่เนาะพี่น้อง โอ้ย สาวแพงเบิ่งไกลโพด แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้อง
ตักใส่หม้อเมือบ่
แม่น หม้อเฮาเอามาให้เด้ สาวแพงก็สิได้เอาผัดผักเมือกินแล้วพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่เด้อพี่น้อง ปิดคลิปเลยเด้อป้าเม้าเอ้ย รอชมคลิปหน้าเนาะ
สบายดี ขอขอบพระคุณนำพี่น้องทุกๆคนเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อค่ะ หมากพริกผงขนาด
พี่น้อง สาว แพงคำอัน เบิ่งยังได้จังดึง FC ก็มักเว้าเนาะว่าป้าเม้าปากแปรนะ หัวตลอด ข้อยละอยากหัว
เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกะได้ เพิ่นเว้าเพิ่นกะยังชมช่องสาว แพงอยู่ ยังเบิ่งป้าเม้าอยู่ ปากแปรเพิ่นก็ยังเบิ่งอยู่เนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อ
ไปขอเลยนวดมาทาปากนะ
โอ้ย มีแต่ลืมย่างไปกะ แซ่บเว้ย นัวๆ